นี่
อืม
ญาติเพิ่นอยากเออ
อืมเยี่ยมเลย
เอ๊ะมันเป็นจังซี่นะมันถึงสิเจ้าอยู่จังซี่มันถึงสิชัดเนาะ
เดี๋ยวผมอยู่ในโฮมก่อน
เออเออ
เออ อืม การชมบารมี
เออสุดยอดเลยแหละมันเป็นต้นตะเคียนหินสองพันปี
เออถ้ายังสีไหน
อืม
เออ
ชัดบ่
เหลื่อมแล้วพอ
เหลื่อมเลยเนาะ
เออวับๆๆๆเลย
เออ ให้มันโดนๆเนี่ยนี่แหละ ต้นตะเคียนหิน ต้นตะเคียนหินสองพันปี อยู่วัด วัดป่าบ้านหนองพรม หมู่เจ็ดตำบลเสม็ดอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ได้ยินเสียงกันเนาะ เออ ให้พ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมาเยียนเด้อ
ไปเขียนแล้วบ่
อืมอืม อืมชัดบ่ตัวนี้ชัดเออ
ชัดเจน
โอ้สุดยอดเลย
โอ้ เอาละพอ
พอแล้วบ่
พอแล้วครับ
อืมอ่า